จะเป็นอย่างไรเมื่อลิงกากที่อยู่เกาะลิงนั้นกลับกลายพันธุ์และมีสติปัญญาเทียบเท่ามนุษย์ เมื่อมีลิงจ๋อหนึ่งตัวกับแหกคอกและมีสติปัญญามากกว่าตัวอื่น มันได้เจอผลปีศาจด้วยความบังเอิญ หลังจากกินผลปีศาจนั่นเข้าไปแล้ว สติปัญญาของมันก็เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล มันได้เอาชนะราชาของมันอย่างง่ายดาย และจากนั้นก็ตั้งตนเป็นราชาแทน และนี่คือตำนานของราชาคนใหม่ของเกาะลิง ชื่อของมันคือมังกี้คิง เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Blox Fruits ทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THE AUN GAME ครับ และสำหรับคลิปนี้นะฮะ เรามาในชุดคอร์สลิงครับผม ซึ่งลิงตัวนี้นะฮะ ไม่ใช่ลิงธรรมดานะเออ มันคือมังกี้คิงครับผมนะฮะ ราชาของเหล่าวานอนนะฮะ ตัวต่อไปครับไอตัวอ้วนที่มีมงกุฎเนี่ยไม่ใช่แล้วนะ ตัวนี้โค่นแล้วฮะ และก็ขึ้นมาเป็นคิงแทนแล้วนะตอนนี้นะฮะ โอ้โห ลิ้นพันกัน <laughs> พอดีเปลี่ยนไมค์ใหม่นะฮะ เสียงน่าจะเสียงดังฟังชัดอยู่ใช่ไหมครับ <laughs> แต่ว่ามังกี้คิงตัวนี้นะฮะ ขอเก็บมงกุฎไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ย มันจะหลอกผู้เล่นคนอื่นไม่ได้นะฮะสำหรับวันนี้เราจะมาปลอมตัวเป็น monster กากๆครับ อยู่เกาะลิงฮะ เออ และแกล้งผู้เล่นใหม่กันครับ ดูซิว่าจะมีใครนะฮะ คิดว่าผมเนี่ยเป็น monster ลิงจริง ๆ หรือเปล่านะฮะ ถ้าเกิดว่ามีคนมาตีเรานะครับ เราก็จะตอบโต้ด้วยความรุนแรงครับ ให้สมกับเป็นมังกี้คิงนะฮะปะไปดูเกาะลิงกัน เกาะลิงนะฮะ มีผู้เล่นผลพาอยู่สองคนครับ เวล หนึ่งพันสิบสี่ นะฮะ กับเวล หกร้อยสาม นะครับ หกร้อยสามสิบสี่ นะฮะ ดูซิว่าเขาจะโดนเราหลอกหรือเปล่านะครับ นี่ผมยืนดักบันไดเลย ลงมาสิ เขาจะเห็นผมเปล่า ต้องเห็นแหละนะฮะ เฮ้ย สนใจหน่อยดิ ปัง เอาไปตีบอสลิงซะงั้น เอาวะ show off ใส่บอสลิงซะงั้นฮะ โชว์เหนือไง มาแล้ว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  เฮ้ยเขารู้ป่ะ เขารู้ป่ะ เขาไม่สนใจผมเลยอะ <laughs> เขารู้เหรอ เขารู้ได้ไงเขาไม่รู้หรอกนะฮะ เขารู้ได้ไง ไม่จริง เขาไม่มีทางรู้ ไม่จริง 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 เนี่ยแกล้งทำเป็นลิงนะ แกล้งทำเป็นลิงเดิน แกล้งเดิน แกล้งเดิน เอาหลอกได้มาหลอกได้มา แล้วตีผมไม่เข้า เอาไม่งงเหรอไม่งงเหรอไม่งง เอาตีไม่เข้าตีไม่เข้า นี่ไอ้น้องเขาคิดว่าเราฆ่าเขาไม่ได้นะฮะ ไอ้น้องคิดว่าพี่ฆ่าน้องไม่ได้อย่างนั้นเหรอน้องน้องคิดว่าพี่ฆ่าน้องไม่ได้อย่างนั้นเหรออันนี้ผู้เล่นใหม่นะฮะน่าจะไม่รู้จริงครับ น้องคิดว่าพี่ฆ่าน้องไม่ได้อย่างนั้นเหรอน้อง อ้าวไม่โดนเอาอย่าวิ่งดิเฮ้ย อยู่เฉยๆดิ <laughs> หลอกได้แต่ผู้เล่นใหม่ฮะ ท่านผู้ชมครับผมว่าไม่ได้แล้วว่ะถ้าเกิดว่าเรายังทำแบบนี้อยู่นะฮะราชามังกี้เนี่ยมังกี้คิงของเราเนี่ยคงจะเป็นแค่ตัวตลกนะฮะที่หลอกใครไม่ได้เลย <laughs> อยู่แค่เกาะลิงนะครับเพราะงั้นแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปล่าดีกว่าครับเพราะถ้าไม่ออกล่าเนี่ยคลิปนี้จะไม่สนุกแน่นอนปะเราไปหาล่าผู้เล่นที่เป็นเวลตันในโลกหนึ่งกันดีกว่าครับไปกันเลย
Okay.
เฮ้ยหวัดดีเพื่อน อ้าวนี่คุณโจมตีผมเหรอนี่คือ มังกี้คิงราชาแห่งเผ่าวานอน รู้จักเปล่า คอมโบสวยๆไปฮะอย่ามารังแกลูกน้องผมเข้าใจหรือเปล่าเป็นไงลูกน้องผมเดินตามตูดเลยโคตรจะภักดีนะฮะไม้น้องเดินตามมาเดี๋ยวพี่พาไปเฮ้ยอย่าต่อยพี่ดิเดี๋ยวพี่พาไปแอคน้องพี่พาไปแอค อ้าวนิวเวลตันอีกตัวหนึ่งนี่หว่าเฮ้ยรู้จักเปล่ามาเฟียเกาะลิงอะเฮ้ยรู้จักเปล่า มาเฟียเกาะลิงอะรู้จักเปล่าลูกเอาลูกน้องตาย <laughs> เอาแม่งจมน้ำตาย ท่านผู้ชมดูข้อความฮะกูตีม่อนอยู่ฆ่ากูเพื่อสภาพชิปแอคจังเลยไก่ตันฮะ แบบนี้ต้องโชว์ ต้องโชว์ว่าเราไม่ใช่ไก่ตันฮะไก่ตันคือมันต้องโชว์ศักยภาพความเป็นพลังที่มันเหนือกว่าไก่ตันน่ะรู้จักเปล่า รู้จักพลังที่เหนือกว่าไก่ตันเปล่าต้องโชว์ต้องโชว์แล้ว ไก่ตันเหรอไก่ตันเหรอไก่ตันเหรอ มึงมีนี่เปล่ามึงมีนี่เปล่า ไก่ตันเหรอ ไก่ตันเหรอมีนี่เปล่าฮะ มีนี่เปล่า อ้าว ไปซะแล้วโถ่เอ้ย <laughs> โอ้กว่าจะฟาร์มครบนะฮะ ท่านผู้ชมครับผมว่าเรามาโลกสองดีกว่าฮะโลกหนึ่งนะฮะผมอัดนานมากนะไม่มีใครสนใจมังกี้คิงเลยฮะเขารู้กันหมดแล้วว่าหลอกใครไม่ได้เลย เพราะงั้นแล้วคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาระบายอารมณ์ที่โลกสองครับดูซิว่าโลกสองนะฮะมีใครพอที่จะเป็นเครื่องมือระบายอารมณ์ได้หรือเปล่านะครับเปิดท้าที่เลยไปมังกี้คิงลูกพ่อตามหาและฆ่าทิ้งนั่นไงเวลตันหนึ่งคนสองคนมีเวลตันอยู่สองตัวนะฮะและอยู่ใน safe zone ซะด้วยปะโถเว้ย ไปโลกสามเลยก็แล้วกันมามังกี้คิงเดี๋ยวเราไปโลกสามกันลูกไปโลกสามกันดีกว่า นั่นไงเวลตันหนึ่งตัวเกาะซอมบี้เดี๋ยวขอกำจัดเจ้าตัวนี้ก่อนแล้วกันครับไป อย่าบอกนะว่าโปอ่ะโปอ่ะ หืมโปจริงๆด้วย นี่แหละครับเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่มาล่าโลกสามนะครับก็เพราะว่าโลกสามโปมันเยอะแบบนี้นี่ไงฮะ เออเอาหายไปแล้ว อ่ะตายไปค่าหัวฟรีนะฮะโลกสามโปเยอะมากท่านผู้ชมครับล่าไม่สนุกเลยอ่ะ อย่าบอกนะว่าอยู่ก่อนนี้ก็เป็น ไอ ดี ไก่ตันที่ใช้โปรฟาร์มทุกตัวผมว่าใช่ว่ะดูจากการเคลื่อนไหวแล้วนะฮะคือใช่แน่ๆชัวร์ป้าบล่าค่าหัวฟรีฮะ <laughs> เป็นไงมังกี้คิงนะฮะขนาดโปรยังสู้ไม่ได้อะคิดดูนะครับโอ้โหคลิปนี้ จะสนุกไหมเนี่ย ผมแม่งเร็วมากเร็วมากอะ เร็วมากอะตายไปหนึ่งครับตายไปหนึ่งครับ ตายไปอีกหนึ่งครับ ตายไปอีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง ตายไปอีกหนึ่ง เยอะมากท่านผู้ชมเยอะมากครับ หมดฮะล่าค่าหัวยาวไปอ่ะไอ้นี่ไอ้นี่ก็โปรอีกแล้วได้ปะเนี่ยเอาอันนี้ก็ได้โอ้ โลกสามฮะมีแต่โปรฮะ นี่แหละฮะอืม พระ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทเลยเหรอเฮ้ยแพงไปเปล่า ว้าวแพงเกิน แพงเกินไปพี่ จะเปิดใช้งาน พี วี พี อืม โอ้เขาจะสู้กับผมว่ะ ถ้าเขาไม่กลัวผมขนาดนั้นผมก็จัดให้ได้นะครับพี่ทราย ถ้าพี่ไม่กลัวผมขนาดนั้นน่ะ อะไรกันพี่ทราย อะไรกันนะพี่ หนีแล้วเหรอ โอ้กระจอกแท้ โอ้ มังกี้ easy โอเคคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าเกิดว่ามันไม่สนุกนะฮะหรือว่ามันแผ่วเกินไปเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยผมตั้งใจจะมาปั่นคนนะฮะจะมาแกล้งเป็นลิงแต่เนื่องด้วยว่ามันตัวไม่เล็กอะเนาะแล้วมันตัวมันตัวสูงไปอ่ะคนเขาคงจะจับได้นะครับว่าเราไม่ใช่ลิงนะฮะเราเป็นผู้เล่นนะครับก็เลยหลอกใครไม่ได้เลยฮะอาจจะมีหลอกได้เป็นผู้เล่นใหม่นะที่เชื่อนะฮะแต่คนที่เวลสูงแล้วไม่มีใครเชื่อฮะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับถือว่าการที่ผมเติม Robux ไปซื้อชุดลิงมาเนี่ยโหไม่ประสบความสำเร็จเลยฮะคลิปต่อไปอยากจะให้คอสเป็นตัวอะไรอีกนะฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์ครับด้านล่างใต้คลิปนะฮะสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงแค่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมจนจบและสวัสดีครับ